สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมจารย์หนึ่งนะครับสำหรับมาลายมือจริงในวันนี้ก็จะมีเส้นชุดหนึ่ง ที่จะนำเสนอนะครับ หลักวิชาใช้ชื่อย่อว่าเส้นคุ้มกันขาดตอน มาดูรูปแบบเส้นนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายก่อนนะฮะอันนี้คือทวนว่านี่คือเส้นชีวิตนะครับลากยาวมา เส้นที่จะนำเสนอวันนี้คือเส้นนี้ครับ หลักวิชาเรียกว่าเส้นคุ้มกัน เจ้าของมือนะครับ เส้นคุ้มกันวิ่งมาแล้วยาวมาถึงประมาณนี้แล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นคุ้มกันอีกเส้นหนึ่ง วิ่งมาแล้วก็ขึ้นมาประมาณนี้ทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นช่องว่าง เดี๋ยวดูอีกรูปนึงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นช่องว่าง หรือว่าเรียกว่าเส้นคุ้มกันขาดตอนนะครับ ความหมายคือ เมื่อไหร่ที่เจ้าของมือนะครับ มีเส้นดังที่ได้กล่าวมา ช่วงที่ขาดตอนนี้นะครับ ก็จะทำให้เจ้าของมือนั้นมีสภาวะ การเงินฝืดเคืองหรือประสบกับความยากจนนะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงนี้ขาดตอนประมาณหนึ่งเซนในลายมือจริงนะครับ หมายถึงพื้นที่ตรงนี้ขาดห่างจากกันประมาณหนึ่งเซน ก็จะพบหรือประสบกับความยากจน ประมาณสิบปี ลองสังเกตดูนะครับ ท่านผู้ใดที่มีเส้น คุ้มกันขาดตอนนะครับหนึ่งเซนก็จะจน หรือพบกับความยากเข็น ประมาณสิบปีเป็นต้นไป สำหรับใครมีเส้นนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ